Yes.
เออ โอ๊ย
ว้า
อ้าว
ว
เออ
ว้าว ว้าว You. Hello, mommy. Woo! สวัสดีค่ะ โอ้ สุขสันต์วันแม่เนี่ย mommy ว้าว Yes, we're here อยู่ค่ะ mommy เอ่อ mommy ทำอะไรอยู่คะ โอ้ โอ้ แค่ที่รับไม่ได้ค่ะ mommy มันไม่ใช่ที่ของแคชี่ ฉันที่ไม่เคยไปเดินอยู่ในดงนะคะ โอ้ ไม่มี แค่ที่รับไม่ได้จริงๆค่ะมามี อืม เออมามีเที่ยวกับ daddy ดีกว่ากันได้ไหมคะพอดีเคที่ติดผู้ชายที่นี่อะค่ะมามี อุ๊บ แล้วก็ มามีอะค่ะ เออ แคปพริกที่เนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ กินกับเออ ไวน์นี่ค่อนข้างที่ลงตัวเลยค่ะ ว้าวแน่นอนค่ะมิมิเอิมงั้นแหละวันที่เจอกันสักห้าปีข้างหน้าเลยนั่นกันนะคะ <laughs> สักเอิมห้า years แล้วเราค่อย see กันนะคะ <laughs> ค่ะค่ะค่ะโอเค see your mind อะไรอ่ะใครเขาจะไปเดินในดงในป่าจะบ้าหรือเปล่า สวัสดีค่ะมือนี้นะคะบ้านซ้ายนะโอ๊ยเขาอย่างเขียวกันค่ะ
โอ๊ย
มือนี้นะคะบ้านสายรักของเฮาค่ะได้ทำ new package ใหม่นะคะ แคบหมูกล่องนี่ค่ะหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสองกล่องสี่ร้อยค่ะพี่น้องบอเบิร์ตเท่านั้นนะคะพี่น้อง
สองร้อยสิบเก้าบาทจ้า กูขาดทุนพอดี
ขาดทุน กล่องนี้นะคะพี่น้องแปดสิบเก้าบาทสองกล่องร้อยห้าสิบสองปีค่ะอย่าลืมเลยค่ะเฮากับยังมี
เออ
แข่งฮะยังก็คะแม่
แคบหมู
แคบ
แคบหมู
แคบหมูรายการนี้แหนมหมูนะคะแหนมหมูสดสะอาดอร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง
แหนมหมู
กินกับวิสกี้เขานี่ลงตัวสุดๆเลยนะคะฝากไว้น้ำเด้อค่ะพี่น้องบ้านสายรักของเราฝากไว้ได้ออมอกออมใจฝากน้องใบเตยศิริยพร
โอ้
ฝากแพ็กเกจใหม่แล้วก็ฝากแคบหมูแหนมหมูบ้านสายรักไว้น้ำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อ้าย